โยโย่เพชรคอนส่วนพ่อแม่พี่น้องกำลังเป็นตะแกงเลยค่ะโอ้กำลังอ๋อพ่อแม่พี่น้องคอนส่วนอ่อแล้วค่ะ ขอนซนอ้อแล้วเนะี่ยคอนซนอันนี้อันนี้ก็แม่นี่ขอนซนเพื่อพี่นอ้องเฮดขอนซนน้ำเพิงค่ะโอ้คอพี่นอ้องคอนซนกับคอนซนเฮดขอนซน,อ,น,น,อ,น,นอ่อนๆเลยค่ะืใช้มือจับเลยคอนสซนน้ำเพิ่งเพา่อพี่นอ้องเอ้ยโอ้ ความสนน้ำเพริ่งคะ่ะอ๋อแล้วพรมพี่น้องป้าังคืออยู่ตอนนี้ภาบางคลิปก็เข้าของป้าน,นะคะตอนนี้มันความส่นน้ำเพริ่งอ๋อแล้วฝรั่งยังไม่เห็นเลยโอ้ยแบบนี้เลยย่างเบอ่์สักอร์จังหน่อยสิอันพ่ออันป้าที่พ้ายู่นะพายุ่โลกนะคะมันก็เลยป้าอันป้าทล่มไปเลยนะคะโอ้อันนี้แกงได้แล้วพรมพี่น้องโอ้ยได้แกงเส้นไม้แล้วพรมพี่น้องเอ้นี่โอ้ ไม่เอาขากล้องมาเไปหนโอ้ยเป็นแน่ๆแล้วคอนโซนอน้อดเลยอีหลีเพื่นอ,อนตี่น้องหากระอฮานะฮะมีมาแลงติดนำ้ำคอนโซนเพื่อนพี่นอ้องโอ้ไม่ได้เสื้อถุงมือโอ้อ้อแล้วออดแล้วเดือพอะไรยางล้อาบางสะก่อนค่ะบองนี้มีไก่ขนทางเพื่อนพี่น้องมันก็นเลย มีคนหลยคลือตะก้าแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือตอนนี้ป้ายอยู่นี้คือว่าดินถลม่มหน้าดินถล่มไปเลยนะคะพายุล่งเมื่อปีหลายปีก่อนนะคะหน้าดินถล่มไปเลยย่างเลาะเพื่อไปพี่น้องแบบนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว เยอะเด็กคอนสนพ่อไหมพี่น้องกำลังเป็นตะแกงเลยค่ะ Ich habe vorher. Wollte ich auch <lacht> <lacht> ich auch, da war ich, war keine Und die, die Krankenschwester hat immer gesagt: So, ich auch so. Oh, ein bisschen Blut. Und dann habe ich darf stopp, ich möchte gar nicht hören. <laughs> das <ist dann> <laughs> เกลเป็นอะไฮัลิมัดเกลเป็นอะไรฮนิเกลเป็นอะไรลืมเลยล่ะจำซื NO? uh, ้อภาษาเยอรมันไม่ได้ละอ๋อแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเด้ไวไวไวพ่อยังคือนจืว่เอาตอนช่วงเวลานี้มันเฮ็ดอ๋อแล้วได้ปะอ่อนๆเลยค่ะแต่พ้ายังไม่เห็นนะปะอันดินมันแห้งพ่อแม่พี่น้อง น้าเออด้ะเออด้ะพอันพี่น้องเออด้ะแบบนี้อุ้ยเออด้ะอันนั้นแต่มีนะเออล้ะโอ้ยเออด้ะพอมันพี่น้องเลยโอ้ยมีคนเก็บไปแล้วแสดงว่าเออหึงแล้วพอมีน้องเอ้ยพ่าฮะกูเห็นน่ะอันนี้มีคนเก็บไปแล้วพอมีพี่น้องโอ้